สวัสดีทุกคนวันนี้เรามาสร้างบ้าน
บ้านให้เพิ่มพูนโลเคไปเรื่อยเลยนะคะ
วันนี้เราสร้างบ้านให้กับเพิ่มพูนลงคลิปไปเรื่อยที่เขาชอบทำเสียงเหมือนผู้หญิงบางที
ซ้ำมารู้เปล่าว่าท่านสูบแบบทรงซองคือว่ามันก็มีการบ่งบัตรแล้ว
โอเค
แต่ว่าที่บ้านเรามีการ์ดอยู่ มีคนสั่งการ์ดเรา
โอ้สั่งการ์ดแล้วเหรอ เพราะเราตอนนั้นเพิ่งขายขนมนึงด้วยจนเรากิน ตอนที่เราค้างว่าเพิ่มอ่ะแล้วเรากินไปจนหมดเลยอ่ะ จนหมดเลย ไม่คิดตังค์ด้วยโอ้โหให้กินฟรีแบบนี้คือเด็กก็ตัวมันแย่เลยนะ แต่ทุกคน ก็สามารถสั่งซื้อปลาได้ด้วยนะทุกคนอย่าลืมไปสั่งในเฟซของเขาด้วย
อะไร
อ๋อในไลน์
เราชื่อ พีเพิ่มพีจุดเพิ่ม ไฟนะคะรูปไฟแล้วก็ ดาวแล้วก็จะมีดาวสี
อ้าวเขาจริงจังนะเขาไม่ได้ตลกแบบ
อ๋อเบอร์โทร 086 086 953
โอเคเดี๋ยวเราสั่งปลาทูไปลง ทำไมพ่อยังขายแล้วทำไมพ่อยังบอกไม่ต้องคิดตังค์อ่ะ ฮะสาธิต พ่อยังบอกว่าไม่ต้องคิดตังค์เลย พ่อบอกว่าไม่ต้องคิดตังค์เลยขนาดขนมอ่ะขนาดเรายังกินขนาดคนดูยังซื้ออ่ะพ่อยังไม่ได้บอกไม่ต้องคิดตังค์เพราะพ่อเป็นเราหน้าบอกคิดตังค์ด้วย โอ้โหนี่สรุปยังไงเนี่ย ทำบ้านได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ทำหรอก ไม่โป้ไป ยากระกระโปดระกระเปีย ขอเตรียมธนูหน่อยไม่ได้ยิงเพิ่มนะเอาไว้ยิงขอหาอาหารให้กับเพิ่มพูน
แต่ว่าคนอื่นน่าจะไม่ชอบ
ก็ได้ ไป อย่ามาขัด จับแล้วก็ตัดจับแล้วก็ตัด เพิ่มพูนลงคลิปไปเรื่อยเสาร์ทีนี้จะค้างบ้านเราไหม ค้างเถอะเพราะเราใส่ยังไปค้างเลยขนาดพ่อยังร้องให้เราไปค้างเราก็ยังไปค้างเลยเมื่อวันที่2เอ้ยวันที่3 เมษายน เฮ้ยโรงเรียนเราใกล้เปิดเทอมแล้วนะเพิ่ม โรงเรียนเราใกล้เปิดเทอมแล้ว ใช่เราพูดจริงโรงเรียนเราใกล้เปิดเทอมแล้ววันพรุ่ง ไม่ใช่ไม่ใช่ อีกไม่กี่วันโรงเรียนเราจะเปิดเทอมแล้วเราพูดผิด
ตอนนี้เหลืออีก 7 วัน วันของเรา
ตอนนี้เราเหลืออีก8วันเขาเพิ่มเหลืออีก7วันเขาเพิ่มเปิดวันที่15เราเปิดวันที่16
แต่เรา นี่ก่อนแต่เรา ปิดก่อน
ใช่ปิดเทอมก่อนก็เลยต้องเจอกรรมมั้ง แต่เราอยากได้โรงเรียนนึงที่คือก็คือโรงเรียนแห่งนี้หยุดปิดเทอมได้3ปี แล้วเปิดเทอมแค่1ปี ไม่ใช่เปิดเทอมแค่1เดือนอะ ใช่ไหมทุกคนคนดูทุกคนอยากได้ไหมแบบนั้นอะเราอยากได้ ทุกคนใครคิดว่ามันดีก็บ้างก็ฝากคอมเมนต์มา แต่ทุกคนใคร รู้สึกว่าเมื่อยเวลาเขียนแล้วเมื่อยบ้างก็เวลาเรากันแหละทุกคนเวลาเขียนอะไรอ่ะครูสั่งเยอะมากเลยอ่ะคุณครูเราอ่ะ เราก็เป็นยังไงเราต้องเขียนอ่ะเขียนให้เสร็จโดยที่เราไม่ต้องมีการบ้านอ่ะ แต่สุดท้ายเราก็มีการบ้านเพราะว่าครูสั่งตั้งเยอะเลยอ่ะแต่ว่าแล้วก็เขียนไม่ทันด้วยหมดคาบไว แต่ไม่เป็นไร ตอนนี้ปิดเทอมแล้วเราก็ทำงานการหมดเสร็จ
ยิงประตูโอ้โหตัวไซบิดเบิ้มยิงประตูอย่างเก่ง
เราทำหลังคาให้มันเป็นแบบนี้ด้วย วันนี้โอ้ย ฟ้าร้องชีวิตจริง ไม่ครับในเกมครับ โอ้ยพูดหยอกๆครับ อุ้ยโอ้ฟ้าร้อง ฟ้าร้องในเกม ก็ดูคุ้นๆละ เนื้อ อุ้ย ฟ้าร้อง เกม โอ้ยมาเกาประกบกบอบอบอะ โอ้ย ฟ้าร้อง โอ๊ย ตก โอ้พระเจ้าช่วย โอ้โห
จ้าช่วยด้วยจอ
นี่ ทุกอย่างก็ดูสวยหมด เพิ่มมาไหมอ่ะ
อยากรู้จักไหม
ไม่อ่ะ เดี๋ยวเราทำห้องนอนให้แบบเพิ่มพูนด้วย เนี่ย โอ้ยนะพลอย ไม่ใช่ดิเพิ่มพี่เพิ่มพี่เพิ่มพี่เพิ่ม พี่เพิ่ม พี่เพิ่มเสาร์ทีนี้พี่เพิ่มจะคาบ้านไหมอ่ะ พี่เพิ่มเขาบอกว่าคาทุกคนความจริงเขาไม่ใช่พี่ความจริงเราไม่ใช่พี่ของเพิ่มความจริงเพิ่มเขาคือพี่ของพวกเราเขาคือพี่ เราทุกคน พี่เพิ่มแน่ใจนะว่าเสาร์ที่จะค้างบ้านอ่ะ ใช่ไหมพี่เพิ่มใช่ไหม โอเคพี่เพิ่มเขาสัญญาแล้ว มีคนเปิดเพลงให้เราฟังด้วย ถ้าเปิดเพลงอะไรให้ฟังอีกหน่อย เพิ่มเพิ่มเพิ่มทุ่ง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 
หาเพื่อ
เก้า เออ บับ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  ว้าวเพิ่มป อยหน่อย กับ เร็ว โอเคเพื่อนดูในข้างในบ้าน โอ้สวยมาก ส่วนห้องนี้ทำทีหลัง เตรียมตัวเริ่มแล้ว สิ่งที่เราจะทำในบ้าน อันอย่างแรก นี่ โอ้ย โอเค อันต่อไป แล้วเครื่องต่อไป สิ่งที่เราต้องทำอีกมันมีอันนี้ด้วย ไม่เอา เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย นี่มันจะมีอันนี้อยู่ในนี้ เอามาใกล้ๆหน่อย นี่ของพวกนี้จะเยอะเยอะหน่อย เฮ้ยเราทำเครื่องทำน้ำเปล่าให้กับเพิ่มก่อน อยู่ตรงนี้ แล้วส่วนของเขา โอเค แล้วอันต่อมาเราจะทำ นี่ด้วย
ถ้าจะทิ้งก็ขยะทิ้งเหมือนกัน
อ๋ออันนี้ไม่รู้ว่าทำยังไงดีอะ รู้แล้ว นิ้ว ว่าเรา เฮ้ย เพิ่มเราตกแต่งของนี้ให้กับเพิ่มพูน ของต่อมา นี่ทำของอีกแต่ต้องอยู่นอกบ้านหน่อย ไม่ต้องทำในบ้านทำในบ้านแหละ เราเตรียมน้ำไปให้เขา นี่ ส่วนข้างบนนะ ไม่รู้จะทำอะไรดี อ๋อข้างบนเป็นเฟอร์นิเจอร์ห้องนอนหรูหราไง เฮ้ยเดี๋ยวเราทำห้องนอนหรูหราให้กับเพิ่มพูนนะ เดี๋ยวเราทำถังขยะสมจริงด้วยพ่อดูนี่ พ่อมาดูเร็ว แล้วเครื่องคราฟด้วยมีประโยชน์สำหรับพวกเรา นี่ประโยชน์ เราจะติดเพลงเครื่องใส่เทปเพลง โอเคเดี๋ยวเราทำสองชั้นโดยที่มีเพิ่มมาเฮ้ยเดี๋ยวเราทำเตียงสองชั้นให้เพิ่มนะ ดูแล้วดูทรงแล้วดูน่าทำอ่ะ ชั้นล่างมันจะกว้างๆหน่อย นี่ทำกว้างๆเลย ไม่รู้ ทำยังไงเนี่ย ไม่ได้อ่ะ จะสองชั้นไม่ได้อ่ะ ทำไม่ได้มันยาก ต้องขุดอีกชั้นหนึ่ง เอาเตียงตะมาแย่ได้ไหม เดี๋ยวเราตกแต่งด้วยต้นไม้ ทำเตียงสองชั้นก็ดูเสือดายบ้านดู เฮ้ยเดี๋ยวเราตกแต่งเตียงเพิ่มนะ แล้วเอาพืช เพื่อดูนี่นะ เดี๋ยวเราใส่ต้นไม้แล้วใส่พืชไปด้วยเพื่อดูนี่ 1 2 3นี่ เราใส่ต้นไม้ไป นี่แบบนี้ ก็ทุกอย่างก็จะดีขึ้นหน่อย ขาดของหนึ่งไป โอเค อีกของหนึ่ง ตะเกียง แล้วก็ของหนึ่ง ดอกไม้สีแดงสวยมากๆ ดอกไม้ที่สวยดีอะเราเลยให้เพิ่มแบบนี้ตลอด เอา นี้ด้วย ได้เครื่องฟังเพลงแล้ว จะเปิดฟังเพลงไว้ตรงนี้ นี้ แล้วเอาของ ไม่เป็นไรครับแบบนี้ โอเคมีอีกอันนึง โอเค แล้วฝั่งตรงข้ามตรงนี้ ทำเอายังไงดีอ๋อรู้แล้วเราติดทีวีให้กับเพิ่ม ทีวี เอาเฮ้ยอันนี้ไม่ได้ เนี่ยเอาทีวีแบบนี้เลย แต่ว่าโซฟานะ โซฟานี่ ก็ยากขึ้นนะ เอาผ้าปูออก ตรงนี้หน่อย วางโซฟาสี ใช่นะ มันต้องมีตรงนี้ โอเคหาเฟอร์นิเจอร์ ที่เด่นๆ แบบนี้ไว้ เฮ้ย มันรู้ว่าต่อไปยังเฮ้ยโอ้ยโอ้โห เกินไป เอารูปภาพภูเขานี่ไงภูเขา ตรงนี้จะเป็นพื้นสำรอง นี่ที่นั่งสำรอง ไม่รู้ก่อนต้องทดสอบก่อน เนี่ยส่วนตรงนี้ก็โอเคพอได้ ดูแคบเกินไปดูเข้าใกล้เกินไหมไม่เป็นไร โอ้ เตรียมของอะไรสักหนึ่งอย่างดัง พ่อเดี๋ยวเราวาง บล็อกหนึ่งที่เพิ่มชอบมากๆดูเหมาะกับการเป็นคนรวย เฮ้ ห้ามนี่ดูสภาพบ้านตอนบริเวณนี้
สวย
มีทีวีขนาดใหญ่ด้วยบ้านดูโทรทัศน์
อืม
โซฟารุ่นใหม่ที่เราต้องการ เมื่อวานอ่ะมันเราไปที่โรงห้างใช่ไหมเราเห็นโซฟาที่เราอยากซื้อมากเราเลยนัดกับพ่อเราว่าปี2030เราซื้อโซฟานี้ รออีก5 ปีอ่ะ นี่ในเราเลยทำแบบที่เราเห็นมาเมื่อวาน ห้องต่อไปคือห้องน้ำช่วยกันหน่อย แต่ อาจจะดูพอได้ เราไม่รู้เราทำเป็นตู้ซักผ้าได้ ตรงไหนบ้าง โอเค อีกอันนึง โอเค โอเค เนี่ยเราทำอ่างอาบน้ำกับเพิ่มให้ใหญ่ๆมากเลยนะเพิ่ม โอเคใกล้แล้ว โอเค อย่างนั้นก็พอได้ โอเคเราเปลี่ยนไม้ โอเค นี่ โอเคเพิ่มใกล้เสร็จแล้ว แล้วอ่างน้ำตรงนี้ โอเค ใกล้แล้ว แล้วเราเตรียมเทียนสำหรับเพิ่ม ชอบสีอะไร ชอบสีอะไร
สีอะไรก็ได้
โอเคเดี๋ยวเราเสื้อสีแดงมันเท่
โอ้โห
โอ้ฟ้าด้วยดิ ฟ้าเราชอบฟ้า
เรายังไม่สามารถ เราใส่จริง
โอเค
นั่งเล่นแบบดูไทยเล่นนะเดี๋ยว เราชวนพวกเราเล่นด้วย
เฮ้ยเล่นแบบบูฮาเว่นด้วยกันเหรอทุกคนเดี๋ยวเรา โอเค คลิปเพียงแค่นี้จบก่อน
แต่ว่าชื่อใน Roblox ชื่ออะไร
โอเคคลิปนี้เราขอจบก่อนบ๊ายบาย